วันนี้มาแชร์ประสบการณ์การติดอยู่ในลิฟต์ ตอนนี้สิบห้านาทีแล้ว ลิฟท์ค้าง ค้างอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ระบบไฟ control ดับเกลี้ยง อืมไป
เราต้องถ่ายเอาไว้
มาดูกัน
เป็นประสบการณ์ชีวิต
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้นั่งต่ำๆ มาดรอดูว่าลิฟต์ จะไหลลงหรือจะยังไง ติดกันสองคนนะ
ติดกับพี่ฝากถ่ายรูปด้วยนะโอเค แค่นี้แหละ
ตอนนี้ก็ผ่านไป
น่าจะเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยอะไรนะ
สามสิบห้านาทีแล้ว
ในไลน์อะไร
ยัง ออกไปไม่ได้
เออเออเออ
แต่ว่ามีเจ้าที่มาดูแลเนี่ยแต่สิบนาทีแรกแล้วนะ แต่ยังออกไปไม่ได้
สายอะไรเราเริ่มงานแปดโมง
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนลิฟต์เคลื่อนเคลื่อนที่ทีละนิดทีละนิดนะ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าเขาใช้จะใช้ระบบแมนนวล ก็จะเลื่อนลงลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่ง รู้สึกได้ครับ อืม
ได้กลิ่นน้ำมัน
รู้สึกได้ว่าลิฟต์เคลื่อนที่นิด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 
ใช่
อืม ชั้นหนึ่งก็น่าจะประมาณสี่เมตรนะ ถ้าหมุนแมนนวลสี่เมตรก็น่าจะใช้เวลาพอสมควร เพราะน่าจะลงมาทีละเซนสองเซน
ใช่ ใช่ชั่วโมงกว่าเลย
สรุปนี้เราค้างมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ
หกโมงห้าสิบตอนเราค้าง
ใกล้ที่จะได้ออกมาแล้ว เพราะเจ้าที่เขาแมนนวลลิฟต์ไหลลงมาเรื่อยๆแล้ว อ่านี่ก็เราก็จะง้างประตูแล้ว โอ้ ออกแล้วครับ อะไรครับ
เห็นเราไหมอ่ะเห็น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะง้างประตูนะครับ โอ้
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ครับ
มีบันไดมีบันได
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ เชิญเลยครับ ไปไปก่อนเลยครับ อันนี้เราก็ออกมาได้นะ มีเจ้าที่มาช่วยเหลือเยอะเลยนะครับ เพียบเลย ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ ทุกทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ต้องเดิน ขึ้นบันได ไปทำงาน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย เขาได้หยุดการทำงานลิฟต์หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพนักงานทุกคน ต้องเดินขึ้นบันได จากประสบการณ์เมื่อเช้าที่ผมติดอยู่ในลิฟต์นะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านใด ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมนะก็คุมสติให้อยู่เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ของผมเนี่ยโชคดีที่ว่าระบบแสงสว่างกับระบบพัดลม ยังใช้งานได้อยู่นะ ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ และลิฟท์ค้างแค่ชั้นหนึ่งครึ่งนะ ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะ ถ้าค้างสูงก็อาจจะมีเสี่ยวกันบ้างนะครับ ก็ยังไงครับ ขอบคุณครับที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบาย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ